ผู้รับใช้พระเจ้าในนิกายโปรเตสแตนต์มีข้อกำหนดทางจริยธรรมอย่างไรบ้าง แล้วก็ด้านใดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในผู้รับใช้พระเจ้านิกายโปรเตสแตนต์มีข้อกำหนดทางจริยธรรมชัดเจนแน่นอนครับ แต่ว่าการกำหนดนี้เนี่ยไม่เหมือนกับการกำหนดในบางศาสนาที่ว่ามีศีลกี่ข้อที่จะต้องทำให้ได้ต่างๆเนี่ยแต่เป็นภาพใหญ่ๆก็คือว่าผู้รับใช้ต้องมีลักษณะเหมือนกับพระเยซูคริสต์การมีชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นใจความหลักเป็นใจความสำคัญทั้งสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็สำหรับคริสเตียนทั้งหลายด้วยในพระคัมภีร์พูดถึงผู้รับใช้พระเจ้าว่าต้องเป็นคนที่มีชีวิตที่ไม่มีที่ติไม่มีที่ติไม่ได้หมายถึงไม่ทำผิดไม่ทำพลาดใดๆเลยไม่ใช่ต้องไม่มีที่ติต่อหน้าคนทั้งปวงแล้วก็ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าใน1ทิโมธีบทที่3แล้วก็ติตัสบทที่1กล่าวถึงคุณสมบัติของผู้นำหรือว่าผู้รับใช้พระเจ้าเอาไว้ก็คือว่าเขาต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อรักษาความบริสุทธิ์ทางเพศรู้จักควบคุมตนเองไม่โลภเงินทองเป็นคนรักครอบครัวถ่อมใจแล้วก็เป็นพยานที่ดีในการพูดเรื่องพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นนี่เป็นคุณสมบัติคร่าวๆที่ผู้รับใช้พระเจ้าไม่ว่าเป็นนิกายไหนหรือเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่พึงจะมีแล้วก็สมควรที่จะมีจริยธรรมที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าก็คือความบริสุทธิ์และความสัตย์ซื่อในความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้าพระเยซูให้หลักการเอาไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดบัญญัติที่สำคัญที่สุดก็คือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็คือท่าทีที่มีต่อพระเจ้าถูกต้องและท่าทีที่มีต่อผู้อื่นต่อเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนบ้านเป็นไปอย่างถูกต้องดังนั้นกุญแจสำคัญหรือหลักการสำคัญของจริยธรรมผู้รับใช้พระเจ้าและจริยธรรมคริสเตียนก็คือว่าการมีชีวิตเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ส่วนเมื่อผู้รับใช้ทำผิดพลาดไปเนี่ยในนิกายโปรเตสแตนต์ไม่มีระบบว่าสารภาพปุ๊บแล้วก็ได้รับการอภัยอัตโนมัติหรือว่าทำผิดปั๊บแล้วต้องสึกเท่านั้นไอ้แบบเนี้ยแต่มักจะเกี่ยวข้องเป็นกรณีกรณีไปเกี่ยวข้องกับการกลับใจอย่างแท้จริงหรือเปล่าคนนั้นกลับใจจริงๆหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับผลของบาปแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเป็นพยานในชีวิตต่อคริสตจักรเป็นแบบอย่างแก่คริสตจักรบางความผิดเนี่ยเมื่อทำผิดก็สามารถรับการอภัยจากพระเจ้าในทุกๆความผิดเนี่ยเมื่อทำผิดแล้วสารภาพอย่างจริงใจก็รับการอภัยจากพระเจ้าแต่บางความผิดไม่สามารถกลับมารับใช้พระเจ้าในตำแหน่งเดิมได้เพราะว่าเขาสูญเสียความไว้วางใจความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในตำแหน่งนั้นไปเสียแล้วเช่นไปโกงเงินโหวตจำนวนมหาศาลอย่างเห็นได้ชัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ยากที่จะให้เขากลับไปทำในตำแหน่งแบบนั้นอีกเนี่ยซึ่งใน แต่ละคณะนิกายเนี่ยก็จะมีการที่เรียกว่าลงวินัยก็คือมีข้อตกลงเอาไว้ว่าถ้าทำผิดแบบนี้ก็จะเป็นแบบนั้นถ้าทำผิดแบบนี้ต้องงดรับใช้เป็นเวลากี่ปีกี่เดือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อแสดงว่าเขากลับใจจริงหรือเปล่าส่วนใหญ่จะเป็นการให้โอกาสเมื่อผิดพลาดพลั้งไปเนี่ยก็จะให้โอกาสแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แต่บางความผิดเนี่ยตามข้อตกลงของคณะนิกายหรือกลุ่มคริสเตียนนั้นๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับมารับใช้พระเจ้าในตำแหน่งเดิมได้แต่อาจจะตำแหน่งอื่นๆที่แตกต่างกันหรือที่ลดหลั่นกันลงมาอันนี้เป็นไปได้ใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่9บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์สัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นแน่นอนครับเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าทำผิดแล้วเขาสารภาพบาปและกลับใจอย่างแท้จริงเขาได้รับการอภัยในฝ่ายวิญญาณอย่าง 100% แล้วอย่างสมบูรณ์แล้วแต่ในกาลาเทียบทที่6ข้อที่7ก็เตือนว่าหว่านสิ่งใดก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นดังนั้นบางครั้งเมื่อการทำบางอย่างของผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยเขาได้รับการอภัยในฝ่ายวิญญาณก็จริงแต่ว่าผลทางโลกนี้หรือทางกายภาพเนี่ยเขาอาจจะต้องรับผลอะไรบางอย่างในตามกฎกติกาของคริสตจักรนั้นๆหรือว่ากลุ่มคริสตจักรเหล่านั้นหรือคณะนิกายที่เขาสังกัดอยู่สรุปสั้นๆก็คือว่าจริยธรรมของผู้รับใช้พระเจ้ารวมถึงจริยธรรมของคริสเตียนด้วยเน้นกฎภายในมากกว่ากฎภายนอกกฎภายในก็คือชีวิตภายในของเราเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากแค่ไหนและเมื่อเราผิดพลาดพลั้งไปเราพร้อมและเต็มใจที่จะกลับใจมากเพียงใดจริยธรรมที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนคงจะเป็นความรักเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าความรักเนี่ยใหญ่ที่สุดดังนั้นถ้ามีความรักพระเจ้าและรักพี่น้องแล้วคนนั้นก็สามารถดำเนินชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เสมออย่างไรก็ดีผู้รับใช้พระเจ้าต้องเป็นผู้ที่สะท้อนลักษณะของพระเยซูให้คนอื่นเห็นถ้าขาดคุณสมบัติข้อนี้เขาไม่สามารถเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีได้ดังนั้นในฐานะคนที่ปรารถนาอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นแค่ผู้รับใช้ฆราวาสเป็นหัวหน้าเซลล์เป็นผู้สอนพระคัมภีร์เป็นผู้นำนมัสการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งจำเป็นที่ต้องยึดมั่นเอาไว้คือว่าเราจงเป็นคนที่สำแดงลักษณะของพระคริสต์ให้คนอื่นเห็นอยู่เสมอครับ